QED X BAKUGREAN เหี้ยเกือบลืม ฟีนิกซ์ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่ง
QED X BAKUGREAN
Believe I can fly. I believe.
QED X BAKUGREAN
เพลงขึ้นด้วยเพลงขึ้นด้วย
ไอ้เนี่ยมันถ่าย
เอาเลยเอาเลย
Believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เอ้ยแม่
ป้องกัน โดนไอ้จูดเอา พัง พังหมด
เอามาดิ
อาจารย์ยืดเลยยืด
เอามาดิ
Believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เป็นไรเปล่าโต้โต้เป็นไรเปล่า
เป็นไร
เป็นไรเปล่า
เข้าตาเหรอ
โต้เป็นไร โอ้ กูนี่แหละ โอ้โหโต้เอาโต้
เจ็บครับ
เจ็บตอนโต้เป็นไรโต้
เจ็บเยอะ โอ้ยเหี้ยแสบตา
ไหนดูดิไหนดู นี่นะฮะผลการของการเล่นบาคุกันเนี่ย
ไม่ดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยเหี้ย ตาบอดได้เลยตาบอดได้เลยตาบอดได้เลย
ตาบอดอ่ะ อาจารย์โตตาบอด ผมนี่แหละ บาคุกัน กำไดใครก่อน
คุณไม่ควรเล่นบาคุกันในห้องเล็ก
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ควรจะมีเกตการ์ดมาด้วย
สงสัยแม่งยังไม่เข็ด สวัสดี
ออโต้ ครูว่ามันโดนเบาไปหน่อยปะ
อ่า
เพิ่มเติม ability
เดี๋ยวเจอโอเค
เราไม่มีหำอะไรจะพูดแล้ว
ครับ
นอกจากจะตาแดง
ครับ
เดินไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับพี่ก้อง
ได้ได้ได้ ครับทำไมพี่ก้องเขาหน้านิ่งเลยวะ
เขาเป็นคนเย็นชา
ชาเย็นมาก
เขาแดกโอเลี้ยง
ก็ก็ขอฝาก QED
X บาคุกัน
เดี๋ยวคลิปหน้ามี
QED X เบเบ
นี่นะฮะ บอกไว้เลยทุกคน จุ๊บจุ๊บไปละ
ไม่พอเหรอ
บ๊ายบาย
<laughs>